อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาวันนี้ก็จะมาตอบคำถามของนักศึกษาที่เรียนอยู่ใน มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ ก็เข้ามาถามผมว่าอยากจะทราบว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางบัญชี กับการเปลี่ยนแปลงประมาณการทางบัญชีเนี่ยทำไมมันถึงมีการปรับแตกต่างกัน ก็คือว่าเวลาที่เราปรับนโยบายทางบัญชีเนี่ยเราจะปรับย้อนหลัง ในขณะที่เราเปลี่ยนแปลงการประมาณการเนี่ยเราจะปรับปัจจุบันไปข้างหน้าเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาถามคุณเจี๊ยบนะครับ ในฐานะที่ อยู่ในวงการการใช้นโยบายทางบัญชี และก็การประมาณการทางบัญชีนะครับ ว่ามันทำไมถึงมีความแตกต่างกันระหว่างการเปลี่ยนแปลงนโยบายบัญชีกับการประมาณการครับ
ค่ะเจี๊ยบจะขออธิบายก่อนนะคะว่า นโยบายบัญชีได้แก่อะไรบ้าง
อ่า
นโยบายบัญชีก็ได้แก่การ ตีราคาสินค้าคงเหลือ
ตามวิธี
ค่ะ ตามวิธีเข้าก่อนออกก่อนวิธีถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักอันนี้ก็คือการตีราคาสินค้าคงเหลือ
อันนี้คือการตีราคาสินค้าคงเหลือตามวิธีราคาทุนนะครับ
ใช่ค่ะ
เราเรียกว่านโยบายทางบัญชีด้วยเพราะมันแตกต่างกันแล้วมีอะไรอีกฮะ
ใช่ค่ะ วิธีการคิดค่าเสื่อมราคา
อ่า
อาจจะเป็นวิธีเส้นตรงวิธีผลรวมจำนวนปีอันนี้เรียกว่าการคิดค่าเสื่อมราคา
อ่า ก็คือเป็นการ เปลี่ยนแปลงนโยบายทางบัญชีอีกถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนจากวิธีหนึ่งไปเป็นวิธีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอเคทำไมการเปลี่ยนแปลงนโยบายบัญชีถึงจะต้องปรับย้อนหลังครับ
ก็เพราะว่าเราใช้ วิธีหลักความสม่ำเสมอในการบันทึกบัญชี
หลักความสม่ำเสมอในการบันทึกบัญชีก็คือ ปีหนึ่งใช้นโยบายแบบใดอีกปีหนึ่งและปีต่อๆไปก็ควรจะต้องใช้นโยบายบัญชีแบบนั้น
ใช่ค่ะ
เพื่อความเปรียบเทียบกันได้ของงบการเงินในแต่ละปีใช่ไหมฮะเพราะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเราวัดผลการดำเนินงานเนี่ยเราก็ดูที่กำไรสุทธิของแต่ละปี ถ้าเกิดกำไร ปีไหนมากก็แปลว่าปีนั้นผลการดำเนินงานดีเราก็เปรียบเทียบกันได้เพราะว่าเราใช้นโยบายบัญชีเดียวกัน
เดียวกัน ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดปีหนึ่งใช้นโยบายอย่างหนึ่งอีกปีหนึ่งใช้นโยบายแบบหนึ่งเนี่ยตัวเลขที่ออกมามันวัดกันไม่ได้เพราะว่าไอ้นโยบายบัญชีที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็มีผลต่อการได้ตัวเลขกำไรหรือสินทรัพย์หนี้สินที่แตกต่างกันด้วย
มันคนละ ใช่ค่ะ
นักบัญชีก็เลยบอกว่าเวลาที่จะจัดทำงบการเงินเนี่ยควรจะต้องใช้หลักความระมัดระวังและใช้ความสม่ำเสมอเนี่ยแหละ
ในการบันทึกบัญชี
ในการบันทึกบัญชีเพื่อให้งบการเงินนั้นมันเปรียบเทียบกันได้
ใช่ค่ะ
และเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้งบการเงินจะได้มีความน่าเชื่อถือต่องบการเงินที่อ่านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ดังนั้นถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงนโยบายการบัญชีเนี่ยเราก็เลยจำเป็นจะต้องปรับย้อนหลัง
ใช่ค่ะ
เพื่อการเปรียบเทียบกันระหว่างงบการเงิน
ใช่ค่ะ
แล้วช่วยบอกสาเหตุหน่อยว่า สาเหตุใดเราถึงจะต้องเปลี่ยนแปลงนโยบายการบัญชีเพราะว่าเราเคยใช้แบบนี้แล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนแปลงมันมีมาจากสาเหตุอะไรบ้างถึงต้องเปลี่ยนแปลง
ค่ะก็ยกตัวอย่างเช่นมาตรฐานเปลี่ยนแปลงไป
มาตรฐานการบัญชีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป
ใช่ค่ะ
ให้เลิกใช้
ให้เลิกใช้ฉบับนี้ให้มาใช้ฉบับนี้แทนหรือยกเลิกฉบับเดิมไม่ใช้ฉบับใหม่
ไหนช่วยยกตัวอย่างหน่อยฮะณปัจจุบันเลยอะไรที่มันยกเลิกแล้วเราไม่ใช้มันแล้วอะไรเงี้ย
ก็ การตีราคาสินค้าคงเหลือนะคะ ด้วยวิธีเข้าหลังออกก่อน
คือในอดีตเนี่ยเคยใช้
วิธีเข้าหลังออกก่อน
การตีนี้ การตีราคาเข้าหลังออกก่อนได้
ใช่ค่ะแต่ปัจจุบันให้ยกเลิก
กิจการที่เคยใช้ตีราคาสินค้าคงเหลือตามวิธีเข้าหลังออกก่อนเนี่ยก็ต้องยกเลิกการใช้นโยบายแบบเดิม
ใช่ค่ะ
มาใช้นโยบาย
แบบใหม่
แบบใหม่
อาจจะเป็นเข้าก่อนออกก่อนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักก็ได้
อันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงนโยบายบัญชี
นะคะ ใช่ค่ะ
และอีกสาเหตุหนึ่งมีอะไรครับสาเหตุหนึ่ง
การบันทึกบัญชีราคาที่ดินด้วยราคาทุนเดิม
อันนี้ ด้วยราคาทุนเดิม
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงฮะ
ด้วยราคาทุนเดิมเมื่อ20ปีที่แล้วเราใช้ราคาทุนเดิมมาตลอดอย่างเช่นเราบันทึกด้วยราคา1 ล้านบาทเราก็
ที่เราเคยซื้อมาตั้งแต่แรกเลยที่ดินเนี่ยมันจะไม่มีการคิดค่าเสื่อมราคาดังนั้นเราซื้อมาด้วยราคาเท่าไหร่เนี่ยมันก็คือราคาทุนเดิมมาตลอด10
ใช่ค่ะ
20 ปี30 ปีเลยไม่มีการปรับมูลค่าใดๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คราวนี้เมื่อ มีภาวะน้ำท่วมที่อื่นทำให้ที่ดินตรงนี้ราคาแพงขึ้นเราก็คิดว่าในสภาวะการปัจจุบันเนี่ยที่ดินที่เราไม่เคยปรับมูลค่าเลยเนี่ย ควรจะต้องปรับแล้วในปีนี้เพราะมูลค่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ
ใช่ค่ะ
เราก็เลย เปลี่ยนนโยบายบัญชีจากวิธีราคาทุนเดิมมาเป็นวิธี
ตีราคาสินค้าใหม่ตีราคา <chuckles> ที่ดินใหม่
ตีราคาสินทรัพย์ใหม่
ใช่ค่ะ
ตีราคาสินทรัพย์ใหม่อันนี้ก็คือเกิดจาก สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราก็คิดว่านโยบายอันนี้เนี่ยมันน่าจะสอดคล้อง
กับสถานการณ์ปัจจุบันมากที่สุด
ต่อการ แล้วก็ทำบัญชีได้ออกผลมาที่น่าเชื่อถือเราก็เลยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายการบัญชีเพื่อให้สอดคล้องกับภาวะปัจจุบัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือสาเหตุของการเปลี่ยนนโยบายทางบัญชี
ใช่ค่ะ
โอเคฮะจะต้องปรับย้อนหลังนะครับ
จะต้องปรับย้อนหลังเพื่อให้
เพื่อการเปรียบเทียบกันได้ใน
ของงบการเงิน
โอเคคราวนี้แล้วทำไมการประมาณการเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถึงไม่ปรับย้อนหลังแต่ปรับจากปัจจุบันไปอนาคตเลยไหนให้คุณเจี๊ยบช่วยอธิบายหน่อยว่า ตัวอย่างของการประมาณการทางบัญชีมันมีอะไรบ้างพอให้นักศึกษาได้เห็นภาพชัดเจนหน่อย
ค่ะก็จะได้แก่อายุของทรัพย์สินหรือหนี้สินภาระผูกพันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้
เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างหน่อยครับอายุของสินทรัพย์เช่นเวลาที่เราได้อาคาร นะครับหรือรถยนต์หรืออุปกรณ์มาเนี่ยผู้บริหารจะต้องมีการประมาณการอายุของสินทรัพย์ดังกล่าวว่าจะมีอายุการใช้งานกี่ปีเช่น5ปี10ปี20ปีณภาวะปัจจุบันเนี่ยเขาประมาณการว่ามันจะมีอายุเท่านี้ด้วยสภาวะตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
หรือเขาได้มันมาเขาอาจจะต้องมีการประมาณราคาซากว่าเมื่อใช้จนครบอายุงานแล้วจะมีราคาซากเท่านี้มันก็คือณปัจจุบันณสิ่งแวดล้อมตอนนั้นที่เขาคิดว่ามันจะมีเท่านี้
ใช่ค่ะจะใช้ได้กี่ปีกี่ปี
โอเคแต่ว่ามันก็ไม่ได้แม่นยำ 100% หรอกการประมาณการเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันคือการคาดการณ์
ในอนาคต
ให้ โอเค แล้วการประมาณในอนาคต สำหรับอายุของสินทรัพย์ใช่ไหมฮะอันนี้
ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกฮะที่เป็นการประมาณการ
อาจจะเป็นหนี้สงสัยจะสูญและค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญของ
หนี้สงสัยและค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญก็คือว่าเวลาที่เรามีลูกหนี้เนี่ยตามหลักการบัญชีก็คือเราควรจะต้องตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญคำว่าตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญคือลูกหนี้ที่คาดว่าจะเก็บเงินไม่ได้ถ้าปีใดเราให้ตัวเลขมากในการตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญก็แปลว่าเราคาดว่าจะเก็บเงินจากลูกหนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เราก็เลย ตั้งมากๆถ้าปีใดเราตั้งน้อยก็แปลว่าเราคาดว่าจะเก็บเงินจากลูกหนี้ได้มากใช่ไหมฮะอันนี้คือการตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญพวกนี้เรียกว่าการประมาณการไอ้ตัวเลขเนี่ยตัวเลข
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเนี่ย3% 5%เนี่ยคือการประมาณการ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเลขเนี่ยก็แปลว่าเราเปลี่ยนแปลงประมาณการ
ใช่ค่ะ
แล้ว การเปลี่ยนแปลงประมาณการ ทำไมต้องปรับปัจจุบัน ไม่ปรับย้อนหลังนะครับ
เจ๊จะขอยกตัวอย่างเลยนะคะว่าทำไมต้องปรับปัจจุบันไปเดินหน้าไปเลยไม่ได้ปรับย้อนหลัง
เออ เขาเรียกว่าปรับทันที
ปรับทันทีใช่ค่ะ
อืม
ยกตัวอย่าง ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ
อืม
ค่ะเราประมาณการว่าค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเนี่ยเราประมาณการ5%ของยอดลูกหนี้ที่คาดว่าจะเก็บเงินไม่ได้
อืมคือประมาณการมาหลายปีแล้ว
ใช่ค่ะใช้วิธีนี้มาตลอด
5%จากยอดลูกหนี้โอเค
5% ใช่ค่ะ พอมาปีปัจจุบันเนี้ยเกิดน้ำท่วม
อืม
คนตกงาน
บริษัทปิด
ใช่ค่ะบริษัทปิดไปเยอะแล้วก็เศรษฐกิจไม่ดีละ
เออ
เราก็เลยเปลี่ยนประมาณการใหม่จาก5%ของยอดลูกหนี้มาเป็น10%ของยอดลูกหนี้แทน
อืมนี่คือการเปลี่ยนแปลงตัวเลขแล้ว
ที่คิดว่าจะเก็บ ใช่ค่ะ
เปลี่ยนแปลงประมาณการแล้วเนี่ยจาก
ใช่ค่ะ
5% เป็น 10%เนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนแปลงประมาณการเพราะว่าภาวะการมันเปลี่ยนแปลงไป
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วทำไม
ปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
เราไม่ปรับย้อนหลังฮะ
เพราะว่าในปีก่อนหน้านี้น้ำไม่ท่วม สภาวะยังเป็นปกติอยู่
อืม
เราก็เลยพอมาปีนี้น้ำท่วมเราก็เลยเปลี่ยนประมาณการใหม่แล้วเราก็เลยปรับเดินหน้าไปเลยเพราะปีที่แล้วน้ำไม่ท่วมเราก็เลยไม่ย้อนไปปรับปีที่แล้ว
อืม อืม เราไม่สามารถกลับไปแก้
แก้ไขอดีต
ในอดีตได้เพราะว่าในอดีตนั้นมันไม่ท่วมเราจะกลับไปแก้ไข
ใช่ค่ะ
ตัวเลขไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เราก็ควรจะต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงว่าในอดีตน้ำมันไม่ท่วมก็ประมาณการด้วยตัวเลขนี้ ในปัจจุบันนี้น้ำมันท่วมไปแล้วก็ต้องประมาณการด้วยตัวเลขนี้เราจะปรับ ย้อนหลังไม่ได้เหมือนกับนโยบายเพราะนโยบายนั้นมันใช้หลักความสม่ำเสมอมันคือการใช้นโยบายเพื่อการเปรียบเทียบแต่ว่าไอ้การประมาณการนั้นสิ่งแวดล้อมหรือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่สามารถกลับไปแก้ย้อนหลังได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็เลยจะต้องปรับทันทีเลย
ปรับปรับทันทีแล้วก็เดินหน้าต่อไป
เนี่ยครับคือเหตุผลนะครับว่าทำไมเปลี่ยนแปลงนโยบายจะต้องปรับย้อนหลังด้วยเหตุผลที่ว่าเพื่อการเปรียบเทียบกันได้ของงบการเงิน
และใช้ความหลักความสม่ำเสมอ
นะครับเราก็เลยสามารถกลับไปแก้ไขกับในอดีตเพื่อเปรียบเทียบกับงบปัจจุบันได้ส่วนการเปลี่ยนแปลงประมาณการจะต้องปรับทันทีเท่านั้น
แล้วก็ใช่ค่ะ
เหตุผลก็เพราะว่าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนเหตุการณ์ในอดีตได้
เพราะมันเกิดจากการประมาณการในอนาคตเมื่ออนาคตเปลี่ยนแปลงไปมาถึงปีปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราก็เลยต้องประมาณการใหม่
และไอการประมาณการใหม่นั้นมันก็มีความน่าเชื่อถือมากกว่าการประมาณการในอดีต
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์จริงและเป็นปัจจุบันมากที่สุด
โอเคนะครับก็หวังว่านักศึกษาคงจะเข้าใจนะครับวันนี้อาจจะเห็นว่าผมเนี่ย ตัวเปียกหน่อยนะครับก็คือหลังจากวิ่งเสร็จก็มาอัดคลิปอันนี้อธิบายให้ฟังเลยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่พอจะมีเวลาว่างที่สุดแล้วสำหรับช่วงออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ